วิดีโอแนะนำขั้นตอนการเตรียมความพร้อมก่อนการติดตั้ง cd Interactive วิดีโอนี้จะแสดงให้เห็นถึง Windows ทั้ง สอง เวอร์ชันคือ Windows XP และ Windows เจ็ด เนื่องจากมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ขั้นแรก เราต้องมีการตรวจสอบว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ติดตั้ง Windows เวอร์ชันอะไร โดยให้ไปคลิกซ้ายที่ปุ่ม Start แล้วไปคลิกขวาที่ My Computer เลือกเมนู Property เครื่องจะแสดงให้เห็นว่าติดตั้ง Windows เวอร์ชันอะไรไว้ ในที่นี้ตัวอย่างบนหน้าจอจะเป็น Windows XP สำหรับใครที่มีหน้าจอลักษณะนี้นะฮะให้ไปคลิกที่ปุ่ม Start เช่นกัน และไปคลิกขวาที่คอมพิวเตอร์เช่นกัน เลือก Property เช่นกัน ถ้าขึ้นหน้าตาลักษณะนี้จะเป็น Windows เจ็ด สอง ตรวจสอบการเชื่อมต่อ ไมโครโฟนและหูฟัง เครื่องของทุกท่านจะมีรูที่ใช้เสียบแจ็คไมโครโฟนและแจ็คหูฟัง โดยส่วนใหญ่แล้ว หูฟังจะเป็นสีเขียว และ ไมโครโฟนจะเป็นสีชมพู นะครับ เพราะนั้นในตัวเครื่องจะมีสัญลักษณ์หูฟัง นะครับ ที่ข้างๆรูที่ใช้เสียบแจ็คหูฟัง และมีสัญลักษณ์ไมโครโฟน ที่ข้างๆรูที่ใช้เสียบแจ็คไมโครโฟน ให้ท่านเสียบแจ็คไมโครโฟน เข้าไป ให้สุดนะครับ ดันให้สุด ทั้งสองแจ็คนะครับ อย่าเสียบสลับนะครับ เพราะเสียบสลับแล้วจะใช้งานไม่ได้ สาม ตรวจสอบว่าโปรแกรม Flash Player ได้ติดตั้งเอาไว้แล้วหรือไม่ สำหรับ Windows XP นะครับ ให้ไปที่ปุ่ม Start เลือก Control Panel คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ใน Control Panel เองถ้ามีการติดตั้งโปรแกรม Flash Player ไว้แล้ว จะมีไอคอนหรือมีสัญลักษณ์ Flash Player ที่เป็นรูปสีแดงสี่เหลี่ยม และมีสัญลักษณ์คล้ายๆตัว F สีขาวอยู่ เเป็นการเช็คว่าเวอร์ชันอะไรนี้ให้ดับเบิลคลิกที่ไอคอน Flash Player และไปที่แท็บที่ชื่อว่า Advanced นะครับ ตรงนี้ จะแจ้งเวอร์ชันไว้ ตัวอย่างในเครื่องนี้ติดตั้งเวอร์ชัน สิบจุดสาม เอาไว้นะครับ สำหรับ โปรแกรมที่ Interactive ของเราจะต้องใช้ Flash Player เวอร์ชันเก้า ขึ้นไปนะครับ สำหรับ Windows เจ็ด นะครับ ให้ไปเช็คที่ปุ่ม Start และ Control Panel เช่นกัน แต่ Windows เจ็ด มีข้อพิเศษอยู่ มีข้อแตกต่างกว่า Windows เอ่อ XP อยู่ก็คือว่าการแสดงผลเนี่ยเขาจะจัดให้เป็นกลุ่มของโปรแกรม หากเราไม่คุ้นชินเราสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองนะครับ ตรงหัวข้อ View by เปลี่ยนมุมมองจากกลุ่มหรือ Category เนี่ยให้เป็น Small Icon จากนั้นหากเครื่องติดตั้งโปรแกรม Flash Player ไว้แล้ว ท่านก็จะเห็น Flash Player เช่นเดียวกับใน Windows XP เมื่อสักครู่นะครับ การเช็คเวอร์ชันก็ทำด้วยลักษณะเดียวกันนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วกด Advanced นะครับสำหรับเครื่องของ Windows เจ็ด เครื่องตัวอย่างนี้ลง Flash Player เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสอง เอาไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปตรวจสอบความพร้อมของไมค์และหูฟังนะครับ สามารถตรวจสอบได้โดยใน Windows เองจะมีโปรแกรมอรรถประโยชน์นะครับ เราไปที่ Windows XP ก่อนนะครับ ไปที่เมนู Start All Program Accessory และ Entertainment นะครับ ภายใต้นี้จะมีโปรแกรมอยู่โปรแกรมหนึ่งชื่อ Sound Recorder ก็คือโปรแกรมที่ใช้บันทึกเสียงนั่นเองนะครับ เป็นโปรแกรมที่มาพร้อมกับตัว Windows ท่านสามารถใช้ได้ใช้บันทึกการประชุมหรือใช้อะไรแล้วแต่ประโยชน์ของท่าน เมื่อคลิกขึ้นมาแล้วให้กดปุ่มอัดเสียง แล้วลองพูดใส่ไมค์ดู หากเวลาพูดใส่ไมค์แล้วไมค์กราฟตรงนี้มีการตอบสนองนะครับ แสดงว่าสามารถอัดเสียงได้ ท่านสามารถหยุดและทดลองฟังเสียงของท่านได้ เวลาพูดใส่ไมค์แล้วไมค์กราฟตรงนี้มีการตอบสนองนะครับ แสดงว่าสามารถอัดเสียงได้ท่านสามารถครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพูดใส่ไมค์แล้วกราฟไม่ตอบสนองเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปหาวิธีแก้ไขกันสำหรับใน Windows เจ็ด เองก็ไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ไปที่ All Program นะครับ และไปที่ Accessory เช่นกัน แต่ไม่มี Entertain นะครับ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในหัวข้อ Entertain จะเป็นโปรแกรม Sound Recorder ลักษณะเดียวกัน แต่เมนูหน้าตาของโปรแกรมจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบระหว่าง Windows เจ็ด กับ Windows XP นี่คือของ Windows เจ็ด นะครับ ข้อแตกต่างก็คือว่า Windows เจ็ด เองเนี่ยกด Start Recording แล้วเช่นกันนะครับ แต่กราฟจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอัดเสียงแล้วมีความขยับเขยื้อนตรงนี้ให้กด Stop Record อันนี้คือข้อแตกต่างสังเกตไหมครับ ตัว Windows เจ็ด เองเนี่ยเวลากด Stop แล้วเขาจะให้เราตั้งชื่อ เราลองตั้งชื่อทดสอบเสียงดูนะครับ ทดสอบบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่เดสก์ท็อป กด Save จะสังเกตเห็นว่าจะมีเสียงขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วเราสามารถปิดโปรแกรมไปได้ เราจะมาทดสอบกันทีหลังนะครับสำหรับ Windows XP เมื่อทดลองฟังแล้ว เวลาเราปิดโปรแกรมนะครับ เขาจะขึ้นถามว่าจะบันทึกไฟล์เอาไว้หรือไม่ให้ตอบ yes นะครับ เพื่อบันทึกไฟล์ที่เราอัดไว้นะครับ เขาก็จะถามว่าไปบันทึกไว้ที่ไหน อันนี้เช่นกันนะครับ ก็คือให้ไปบันทึกไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าทดสอบบันทึกเสียง แล้วก็กด Save นะครับ ในหน้าเดสก์ท็อปเองก็จะมีไฟล์ทดสอบบันทึกเสียงขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ ต่อจากนั้นเราจะไปลองฟังเสียงดู หากหากท่านไหนที่สามารถได้ยินเสียงตัวเองแล้วนะครับ ลองฟังเสียงดู อันนี้จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์บันทึกเสียงนั้น ตรงนี้เช็คได้ สอง จุด จุดที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ Windows Media Player เป็นโปรแกรมหลักในการ Set up ในการเล่นไฟล์ภาพและเสียงหรือไม่นะครับ หน้าจอใครที่ขึ้นมาลักษณะนี้แสดงว่ายังไม่เคยใช้ Windows Media Player เลยนะครับ ก็ให้กด next ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กด finish อันนี้ที่ขึ้นถามครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วโปรแกรม Windows Media Player ก็จะเปิดขึ้นมาเล่นเสียงที่เราอัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ในขณะที่ Windows เจ็ด ก็เช่นกันนะครับ ดับเบิลคลิกที่ทดสอบบันทึกเสียงนะสามารถเล่นได้ก็แสดงว่าโปรแกรมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์หมด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเครื่องท่านไหนนะครับ ไม่สามารถอัดเสียงได้ การแก้ไขนะครับ ให้ไปที่ปุ่ม Start นะครับ Control Panel Control Panel คือจะเป็นที่เก็บโปรแกรมต่างๆ เกี่ยวกับการ setup เครื่องนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Sound สำหรับ Windows XP นะครับ ไปที่หัวข้อ Sound and Audio Device ดับเบิลคลิกขึ้นมา ให้สังเกตนะครับในแท็บของ Audio นะครับ แท็บที่ชื่อว่า Audio ให้คลิกตรง Sound Recording กดปุ่ม Volume ดูว่าไมค์ Volume หรือเสียงของไมค์ถูกปิดไว้หรือไม่นะครับ เครื่องหลาย ๆ ท่านไม่เคยใช้ไมโครโฟนเนี่ยเสียงจะถูกปิดไว้นะครับ ให้เปิดขึ้นไปให้สุดนะครับ และให้ไปที่แท็บ Voice แล้วก็กด Test Hardware จะมีเมนูขึ้นมาให้คลิก next นะครับ ณ เวลานี้เนี่ยเครื่องจะทำการทำความรู้จักระหว่างอุปกรณ์ต่อเชื่อมก็คือไมค์และชุดหูฟัง กับ เครื่องคอมพิวเตอร์หรือตัว Windows เอง ระหว่างนี้ให้ทุกท่านสังเกตนะครับ ไมค์ของท่านบางเครื่องจะมีสวิตช์ปิดเปิดที่สายไมค์ หรือจะมีปุ่ม เพิ่มลดเสียงนะครับ เป็นลักษณะหมุนๆที่ใกล้ๆกับสายไมค์ บางครั้งอาจจะเป็นลักษณะอาการนี้ก็ได้ก็คือปิดสวิตช์อยู่ ให้เปิดสวิตช์นะครับ แต่ไมค์บางรุ่นก็จะไม่มีปุ่มนี้ นะครับ ให้ท่านลองสังเกตดูนิดนึง ตอนนี้สำหรับเครื่องก็ใกล้จะทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่ อัดเสียงแล้วไม่ตอบสนองเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้สำหรับ Windows XP ก่อนนะครับ หลังจากที่เครื่องทำความรู้จักกันแล้ว ให้ลองพูดใส่ไมค์ดูอีกสักครั้งหนึ่งจะเห็นบาร์ตรงนี้นะครับ บาร์ไมโครโฟนให้กด next นะครับ ท่านก็จะได้ยินเสียงของท่านนะครับ ที่ลำโพง ตามตัวอย่างนะครับ เมื่อเป็นลักษณะนี้แล้วให้กด next และกด finish แล้วกลับไปทดลองอัดเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านจะสามารถอัดเสียงได้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดโอเคแล้วก็ปิดนะครับสำหรับ Windows XP ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นการติดตั้ง cd Interactive แล้วนะครับสำหรับ Windows เจ็ด การแก้ปัญหาไปที่ที่เดียวกันนะครับ ก็คือปุ่ม Start Control Panel นะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Sound นะครับ ไปที่หัวข้อ Sound นี้หน้าตาของ Windows เจ็ด จะแตกต่างกันไปเล็กน้อย คือมีความพิเศษเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยให้ไปที่ Recording นะครับ สังเกตว่ามีไมโครโฟนอยู่หลายอันนะครับสำหรับบางเครื่องบางเครื่องก็มีอันเดียวนะครับ แต่ถ้าพูดแล้วไม่มีสัญลักษณ์ขยับลักษณะนี้ใน Windows เจ็ด เองให้คลิกซ้ายคลิกขวาขอโทษนะครับ ให้คลิกขวา นะครับที่รูปไมโครโฟนนั้นแล้วกด Property นะครับ กด Property จุดที่หนึ่งที่จะต้องให้ดูก็คือที่ Level นะครับ Microphone Line In นะครับแท็บ Level เนี่ย เลื่อนอยู่สุดหรือเปล่า สุดซ้ายหรือเปล่า ถ้าสุดซ้ายเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ถ้ามีรูปภาพจอดแสดงว่าปิดไมค์ นะครับ เพราะฉะนั้นให้กด ให้กดปุ่มเป็นหนึ่งครั้งให้รูปภาพจอดหายไป แล้วก็ปรับระดับความดังเสียง สำหรับไมโครโฟน boost ถ้าท่านไหนอัดเสียงแล้วไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ ก็ให้เลื่อนมา หนึ่ง step แต่อย่าเลื่อนจนสุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอาการไมค์หอนได้นะครับ เสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งคือถ้าท่านอัดเสียงแล้วท่านไม่ได้ยินเสียงตัวท่านเอง ให้สังเกตที่ listen นะครับ คือการฟังบางครั้งปุ่มนี้อาจจะไม่ถูกติ๊กไว้ นะครับ แปลว่าท่านจะไม่ได้ยินเสียงพูดในขณะที่ท่านอัดเสียงนะครับ ให้กด ติ๊กที่ listen to this device หลังจากนั้นให้กดโอเคนะครับ แล้วก็กด apply และกดโอเค นะครับ แล้วลองกลับไปอัดเสียงอีกครั้งหนึ่ง หากทำทั้งหมดทุกกระบวนการนี้แล้ว ท่านสามารถอัดเสียงได้แล้ว ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นติดตั้ง cd Interactive แล้วครับ